โตจริงๆเจอตั้งแต่ชุดมหาลัยพร้อมค,ครับได้ครับผมเริ่มก่อนแล้วกันสวัสดีครับชื่อเยียนะครับโชดเดทัตเจตงชัยครับรับบทเป็นดลพัฒ์นะครับ บีครับผมพิสิทธ์แสงมิ่งครับแลบบทเป็นปอนครับค<อ>าแรคเตอร์ของเ yeah ยียร์ก็คือตัวโดรละพัดเนี่ยจะเป็นเอเจนซี่หนุ่มเนอะเป็นเหมือนแบบลูกค้ารายใหญ่คือรวยมากเก่งมากฉลาดมากมาแต่นิสัยเนี่ยจะมีความเปะ๊ะความแบบสุภาพเรียบร้อยจะนิ่งครับครับผมส่วนตัวของปอนะครับจะเป็นตากล้องครับผมตากล้องเป็นตากล้องที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งในวงการตากล้องครับก็จะรับงานที่แบบอยากจะทําเท่านั้นนะฮะ ช่ก็จะมีความเป็นศินลปินในตัวเพราะด้วยความที่เป็นตากล้องนะมันก็จบทางด้านศินลป์มามันก็จะมีความเป๊ะอะไรมันก็จะไม่ค่อยสักเท่าไหร่ใช่คือชอบเล่นตัวด้วยใช่ครับคือชอบเล่นตัวด้วยเวลารับงานแล้วของเรื่องนี้มาเจอกัน่อาก็คือตัวผมเองเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเอเจนซี่พี่แขก้องแล้วก็ตัวดีตัวเนี้ยตัวปอนเนี่ย เป็นตากล้องฟรีแลนซ์ขาประจําของเอเจนซี่พี่แขกเหมือนกันแล้วเราเนี่ยเห็นผลงานเขามาแล้วแบบเออผลงานเขาก็ดีนะก็เลยอยากลองใช้งานสักหน่อยเออก็เลยเลือกเรามาใช้ดูใช้เงินฟาดปึ้งซึ่งผลงานผมก็เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วเขาก็คงไปใช้ผมแน่นอนครับแล้วพอเขามาใช้เงินฟาดเราเป็นยังไงไปเลยไม่ยากยังไม่ไปอยู่แล้วครับผมด้วยความเป็นฟอร์มก็จะมีความความหยิ่งทนงในตัวเอง เขาก Dante, Nacional, ็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสนอมาในราคาที่แบบว่าต้องไปวันนี้มีวันวันนี้คือจะเห็นเลยว่ามีวันนี้มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยยอมด้วยค่าตัวเท่าไหร่เออเขามีเลทค่าตัวของเขาแน่นอนครับทุกค่าที่ถ่ายมาเออไม่มากพอไม่มากพอเมื่อกี้ครับเลิซิของถมัน้ารบอาจารย์ เอ้ยไม่กินนะครับตัวทำไมทำไมไม่ขึ้นชั่ว,วด็อกเตอร์วะลืมลืมแต่ว่าด็อกเตอร์อ่าขั้นไหนัจะไล่ระดับป่ะคือจริงๆเนี่ยต้องเรียกว่าทุกที่ไปหมดทุกที่จริงๆอีพีแรกอ่ะบอกเลยว่าคู่เนี้ยจิบๆแบบไม่มีอะไรเลยเ <c oughs> ป็นเหมือนแบบเพิ่งพบลักพบปะแต่ว่าอีพีถัดๆไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกที่จริงๆคือ ไม่รู้ว่าครูต้าสัญหาโลเคชั่นมาให้ทําไมเยอะๆขนาดนั้นตื่นเต้นได้ทุกที่ใช่ครับแล้วก็เอ็นซี NC ถือว่าเดือดมากดูเดือดมากถ้าดูจากเทเลอร์เขาเรียกค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นไปตามจานวน e ีที่เพิ่มขึ้นะจะพูดอย่าง,งานั้นก็น่าจะได้อยู่ว่เกือบเกือบทุกอีเกือบเกือบเพราะว่าคู่นี้ดําเนินเรื่องด้วย p a s s i o

สนสุกครับสนุกมากสนุกมาก,มากรู้สึกยังไงตอนตอนทำงานตอนทำงานในกองใช่ไหมผมจะเป็นพวกที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายหรือว่าแบบเป็นช่วงพักของผมเนี่ยผมก็จะไปนอนไม่ก็ไปไม่ก็ไปหาอะไรกินของในกองอร่อยมากผมมีความสุขมากเวลาได้ไปกองไปหาของกินเรื่อยคือคือ,คอที่เนี่ยอาหารการกินดีมากถ้าดูจากงานว้ก็คืองานจัดใหญ่คือเขาจะเล่นใหญ่ทุกที่ <c oughs> แล้วก็ <c oughs> <c oughs> ทุกอย่างคือสนุกมากค,คือในกองทุกคนก็จะน่ารักแล้วก็ทั้งทุกอย่างจะชิลมากครับใช่ คือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเอนจอยไปกับมันเพราะว่าทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่กับมันมากใช่ครับแล้วก็คาดหวังว่าจริงๆเราเชื่อว่าในเรื่องเนี้ยมันจะมีบทเรียนให้คนดูได้ได้กลับไปเยอะมากมันจะมีบทเรียนเรื่องความรักบทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆต,ต,ต้องได้กลับไปแน่นอนใช่ครับ,รอรบโ,โอเคปาปาก่อนเลย ก็ช่องทางการรับชมนะครับจะรับชมได้ที่ทางช่องวันส1เอ็ดครับผมเวลาสี่ทุ่ครึ่งเนาะส<ช>ี่ทุครึ่งเป็นต้นไตครับทุกวันเสาร์แล้วก็ออนไลน์เวอร์ชันอันคัดนะครับทาง i อฉี่นะครับเวลา5้าทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เหมือนกันครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครัะคะบ